อร่อยหวาน อร่อย เนี่ยอุ้ยเก่ง
อร่อยตบมือตบมือ
อร่อย
เก่งจังเลย
อยากอยู่ที่ทำบ่หาให้มันกินอ่ะ แซ่บบ่มึง
มันอยากกิน
โอ้ย
อุ้ย
อุ้ยย่าจ้อยจะไปเอากล้วยมาให้ภูกินแล้้ว
จอยตักเอ ย
ย่าจ้อยจะไปเอากล้วยอยู่ทุ่งนามาให้ภูกินแล้ว พ่อเน่งปลูกไว้ พ่อบูก็ปลูกไว้ ใช่ไหม
เอา
มาเร็ว
มาเร็วมากินกล้วย
ผู้ใด ผู้เรียนคน
ปู กินกล้วยกับภู
มา
มาเร็ว
กล้วย
กินกล้วยกับภู
เรียกเติ้ลสิเรียกเติ้ลมากินกล้วยสิ
พี่เติ้ลกินกล้วย
เรียกเร็ว
เอามามามา อ้ำ
เรียกเติ้ลกินกล้วยอุ้ยเลียมือ
อ้ำอุ้ยเก่งเก่งอุ้ยตักเอื้อน่ะเอื้อน่ะอร่อยหวาน หวานไหม หวาน หวานแซ่บ แซ่บจังเลย แซ่บจังเลยอุ้ยเก่งแม่ตักเก่งมากเลยจะเบิดไม่ลูกเราตักเอ้ย
ยำยุบยุบยุบ
มึง เอาลงก่อนลูกย่าปอกให้มึง
มองร่วมบักหลาตัวนี้ลูก อุ้ย
มาย่าปอกให้มา แกะออกก่อนเนาะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเปลือกมันออกก่อนเนาะลูกเนาะ อุ้ยภูทำไมเก่งจังเลย
แกะ
เอาบ่แกะสันเอา
แกะ
เฮ็ดจังไหน
มันกี่ใบเลย
แกะให้
โอ้ให้ยายแกะให้บอกเอาแกะออกแล้วนี่เอาแกะแล้ว แกะแล้วอุ้ยเก่ง อุ้ยอร่อย บุ้ยขาใหญ่แล้วอู้ขาใหญ่เพื่อนนะเพื่อนนะเพื่อนนะตักตักเดี๋ยวเพื่อนนะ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 ตาหวานเจ้าสู้นี่
อ่ะยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิ้มหวานไหม
ว้า
นั่น ตาหวาน
เจ๊กหล่อเจ๊กหล่อดิ
ไหนไหนตาหวานใส่แม่ตักสิ
เจ๊กหล่อ แต่นะมือขางนั้นมือขางนี้ข้างเจ๊กหล่อ
ทำไงเขาทำยังไง เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน เคี้ยวก่อน ไหนไอ้ป๋องไปไหนวะ ไอ้ป๋องมากินกล้วยกับภูเด้อ เอาแค่นี้ก่อนนะป๋องมา
มา
เรียกป๋องเร็ว
มากระปัง
มากินกล้วย
มา
กินกล้วย
ม่วง
โม่ก็มา
กล้วย
กับภู ยำเรียกยำด้วย ยำมา
มากระป๋อง
โม่ว่าสันตัก
โม่
เรียกยำก่อนเรียกยำกินกล้วยก่อน
หมูนั่งไปมันยังไร
ยำมา โอ้ยกินกล้วยเบิดหน่วยวะเนี่ย
อยู่ได้แล้ว
เนี่ยเอ้ยเก่ง เอ้ยเก่งนั่นนั่นตาหวานตาหวาน เว้ยเว้ย <laughs> เก๊กรอ เนี่ย ตาตาตาไหนตาเจ้าชู้ทำไงเจ้าชู้เจ้าชู้เอ้ยเอ้ย
อ้ำเออ
ไหนตาเจ้าชู้
ไปล้างมือ ล้างมือเร็ว
ไปล้างมือกับตักไป อ่ะแค่นี้แหละครูไปล้างมือก่อน